เดือนเป็นหลักนะครับ แต่ลูกไม้เนี่ยนะครับ ยากมากนะครับเพราะว่ามันกินเหยื่อเนี่ย ระวังภัยมากเพราะว่ามันเป็นปลาที่ชอบขึ้นผิวน้ำนะฮะแล้วก็เราจะเห็นมันว่ามันขึ้นผิวน้ำแล้วมันกินเหยื่อเนี่ยมันระวังภัยนะฮะคือมันมาดมแล้วก็ว่ายหนี นะแล้วถึงหันกลับมากินใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการตกปลาเหมือนกันนะครับ ครับก็ถ้าเราเกี่ยวไส้เดือนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเกี่ยวกันไม่เป็นพวงใหญ่นักนะฮะพอสมควรแล้วก็เบ็ดไม่ควรจะใช้ใหญ่ เพราะที่มันจะมองเห็นนะที่เราไปตกก็ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำที่ค่อนข้างจะใสนะฮะแล้วก็มันจะเห็นเบ็ดนะเพราะนั้นต้องซ่อนเบ็ดให้ดีนะครับแล้วก็ ทุ่นที่ใช้นะฮะคือทุ่นจมหรือว่าพวกนี้นะฮะเราจะใช้ค่อนข้างจะเล็กลงนะครับ คือจะถ่วงลงไปนะครับ ถึงอาจจะถึง ก้อนหินนะฮะแล้วก็ยกลอยขึ้นพวกนี้จะว่ายกลางๆน้ำเท่านั้นเองนะครับ ครับก็ เป็นของฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า <coughs> ถ้าเรา จะทานปลาตัวนี้นะก็มีหลักอยู่ว่าหนึ่งเราไม่ทานหัวกับพุงนะครับเพราะว่าตัวนี้นะฮะจะกินลูกไม้ที่มี เรียกว่าเมาได้นะครับนั่นคือลูกกระเบาเนี่ยนะครับแล้วก็จะสมตัวสะสมตัวนี้ไว้ที่สมองกับกระเพาะเพราะฉะนั้นเราจะไม่กินกระเพาะกับ หัวมันนะฮะแล้วก็จะปลอดภัยด้วยนานาประการนะครับ เราจับสายเมนมาวางทาบ โดยที่อีกมือหนึ่งจับ ปลายสายไว้ นะแล้วก็จับไว้อย่างนี้แล้วตีกลับไปหาตัวแบนเนี่ยแล้วก็พันไป พันไปอย่างเงี้ยประมาณ นับเวลาพันเนี่ยนี่อย่างเงี้ยนับหนึ่ง สอง สาม สี่สักสี่หรือห้าครั้งแต่สี่ครั้งก็พอแล้วเพราะว่า ตัวเงื่อนตรงตัวเบ็ดมันจะได้เฉียบเฉียบหน่อยเล็กไม่ใหญ่ แล้วเวลาดึงนี่ต้องระวังถ้าเกิดไม่ถึงอะไรถนัดเลยเนี่ย เอาฟันกัดไว้แล้วก็ดึงนะ นี่พอดึง ดึงเสร็จแล้วต้องดู มันจะมี <coughs> ไงตัวเมนมาเนี่ยให้ตัวเมนเนี่ยไปอยู่หน้าตัวที่มีตะขอตัวเบ็ด เวลาปลากินมันจะได้ฮุก ตัวนี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้วก็ดึงให้แน่นวิธีดึงต้องระวังเบ็ดนี่มันสามารถตำมือได้เพราะนั้นเอาครีมจับเลย เทสดูว่าให้มันแน่นหนาแล้วเราก็ตัด ตรงนี้ แต่วิธีตัดนี่ก็ต้องอย่าตัดให้หมดต้องตัดให้เหลือประมาณสัก สามมิล นะแล้วก็ดึงอีกครั้งวิธีดึงตัวนี้ ให้เอาของแข็งใส่ในในในตะขอเบ็ดเอาแล้วก็เอามือดึง เทสดู นะตามขนาดปอนด์ของมันคือถ้าคนชำนาญชำนาญจะรู้ว่าไอ้สายนี่แปดปอนด์เราก็ดึงประมาณแปดปอนด์เพราะว่าแน่นขนาดนี้ถ้าเกินขนาดนี้มันจะขาดก็ดึงมันเกือบขาด ทีนี้ลอง เอ่อมันมีเบ็ดนี่มันจะมีหลายอย่างนะถ้าเราจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี เอ่อสองอย่างเท่านั้นเองแต่ว่าบางไม่ไม่แนะนำบางชนิดที่มีรูตรงนี้มันจะกัดขาดแต่ว่าถ้าเป็นทั่วไปนี่ ตัวเบ็ดที่ใช้กันทั่วไปมันจะเป็น เป็นบ่วงคือมีบ่วงมีบ่วงที่ ทางก้นมันเนี่ยทางตูดมันเนี่ยนะถ้าตัวนี้ใช้ผูกแบบเดียวกันเราต้องดูหน้าเบ็ด หน้าเบ็ดตัวนี้อยู่ด้านอยู่นี้ไหมเวลาร้อยเชือกเนี่ยร้อยสายเข้าไปเนี่ย วิธีร้อยสายเนี่ยให้ร้อยสายตัวเมนเนี่ยนะร้อยเข้าทางด้าน ด้านหน้าเบ็ดนะพอดึงด้านหน้าเสร็จแล้วก็จับตัวเบ็ดมาแล้วทำแบบเดียวกันเอามือบีบไว้นะแล้วก็พันไปเรื่อยๆหนึ่ง สอง สามสี่ครั้งพอสี่ครั้งเสร็จอะไรไหมเราบีบไปเป็นบ่วงเราก็จับร้อยบ่วงเข้าไปเช่นเดียวกันดึงหนึ่งเดิม
เตรียมการไปตก night fishing นี่ ผูกเบ็ดไว้ก่อนที่จะมืด จะดีที่สุดหมายว่ามันมืดแล้วจะมองผูกเบ็ดลำบากอันแรกคือถ้าเกิดว่า เป็นปลากดนะทั่วๆไปเนี่ยก็ใช้สายสายเอ็นธรรมดาใหญ่ๆเนี่ยใช้ได้ แต่ว่าคืนนี้เราจะใช้สาย ที่เป็นสาย leader ที่มีเหล็กอยู่ข้างในแต่ว่าต้องชนิดที่นิ่มๆและสามารถผูกได้ นั่นคือไม่ควรจะเกินสักไม่ควรจะเกินยี่สิบปอนด์ มันจะผูกได้นะเวลาผูกก็เหมือนกับผูกเบ็ดธรรมดาถ้าไม่มีอย่างนี้ชนิดตูดแบนนี่เราก็ใช้พันแบบเดิม พันไป สามถึงสี่รอบนะ แต่ว่าต้องพันให้ชิดๆเลย พันชิดๆเลยนะ แล้วก็ร้อยเหล็กร้อยเข้าที่เดิม เหมือนเราผูกเบ็ดหมุกธรรมดา วิธีดึงตัวนี้ต้องระวัง ดึงนี้ต้องหาตะปูช่วย แล้วก็ดึงตัวนี้ให้มันตึง นะ ผ่านทั้งรัดกันมาเรื่อยแต่อย่าลืมว่า ต้องบิดสายเมนตัวนี้ให้อยู่ด้านหน้าให้ได้ ให้อยู่หน้าเบ็ด แล้วเราก็ดึงใหม่ แล้วเราก็ตัด เอาคีมคมตัด สาย leader ให้เหลือเล็กๆให้เหลือให้เหลือน้อยเดียว ควรจะเกินครึ่งเซน แล้วเอา leader ตัวนี้ เป็นสายชิ่งตัวมันเลยสาย leader ตัวนี้แทนเลยแทนที่เป็นสายเอ็นไม่ต้องใช้เลยใช้ตัวนี้ไปเลย แล้วก็มาผูกกับลูกหมุน แต่ผูกกับลูกหมุนนี่ค่อนข้างจะยากนิดนึง ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะผูกอย่างนี้จะดีกว่า ใช้ระบบสามบ่วงแล้วก็ร้อยลูดเลย นี่จะดีกว่าผูกลูกหมุน วิธีนี้ก็ต้องดึงอีก ใช้ครีมตลอดเพราะว่าพวกนี้สายมันจะมันจะหงิกนิดหน่อย ปกติปลา ปลาที่หากินเนี่ยนะจากพื้นดินเนี่ยมันมันมันจะว่ายเหนือพื้นดินเนี่ยประมาณสัก ฟุตหนึ่งนะฮะมันจะมันมันจะเห็นเหยื่อเพราะนั้นเราสายเนี่ยเราจะทำไว้ประมาณห้าสิบเซนบางครั้งเราไม่รู้ว่าที่เราทิ้งไปเนี่ยมันเป็นขี้ตมหรือว่าเป็นที่เลนมันอาจจะตกจมไปสักคืบหนึ่งมันก็ยังเหลือส่วนนี้อยู่ นะปลาก็จะว่ายขึ้นตลอดเวลาเมื่อมันเห็นมันก็ยังกินเหยื่อเห็นกินเหยื่อได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีอย่างหนึ่งคือทำไมเราไม่ทิ้งทุ่น ทุ่นลอยนะแล้วก็ปล่อยให้ปลามันว่ายพร้อมทั้งเอาทุ่นตัวเนี้ย นะถ่วงไปด้วยหมายถึงว่าเราทิ้งทุ่นลอยแล้วปล่อยให้ปลาว่าย แล้วก็แล้วก็ปล่อยให้มัน เราคิดว่ามันเสมอพื้นดินแต่ว่าพื้นดินข้างล่างเนี่ยมันจะสูงต่ำไม่เท่ากันเพราะนั้นเดี๋ยวว่ามันก็จะไปสูงลอยดิ่งปลาก็ไม่เห็น นะ เอ่อปลาที่จะกินทุ่นลอยได้ก็มีมีพวกประเภทปลาที่ว่ายกลางกลางน้ำแล้วขึ้นขึ้นลงลงก็พวก ปลาปลากายปลาตือเท่านั้นเอง นะจะได้พวกนั้น แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย เราทิ้งไปถึงพื้นดินแล้วก็เอาขึ้นมานี่จะได้ทั้งสองอย่างเลยทั้งปลากดนะปลาตือปลากายกินหมดเพราะว่าพวกนี้เวลามันฮุบเสร็จเนี่ยมันจะลงไปถึงพื้นดิน นะใกล้พื้นดินมากเลย นี่เป็นไส้เดือนแหวนนะปกติถ้าเราขุดมาปั๊บเนี่ยขดกลมเป็นแหวน นะไส้เดือนเนี่ยมันจะมีนะมันจะมีความยาว แล้วเราจะดูออกเลยว่า นี่คือตูดมัน นี่คือหัวมันมันจะมีสองอย่าง นะแล้วมันจะขดปกติขึ้นมาจะขดเป็นวงกลมนี่ยังไม่ตายนะ นะยังเป็นอยู่ เพราะนั้นเวลาเราเกี่ยวเนี่ยเราให้เกี่ยวเฉพาะหัวหัวใหญ่อย่างเดียวทางทางหัวมัน สักเข้าไปเลยเนี่ยแล้วก็แล้วก็ให้มันหมด หมดเบ็ดเลยนะพอหมดเบ็ดเนี่ยเราจะดึงขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วมันจะห้อยอย่างเงี้ย ห้อยอย่างเงี้ย เวลาปลามันกินเนี่ยปลาพวกนี้เป็นพวกอ่ามันกินปั๊บเนี่ยมันจะตอดปั๊บเนี่ยมันจะเริ่มมากินทางหัวใหญ่ถ้าเป็นส่วนใหญ่มันเห็นส่วนใหญ่ของไส้เดือน เพราะหนึ่งไส้เดือนตัวนี้มันจะมีกลิ่นคาว นะพอมันมากินเนี่ยมันจะกัดทางชิ้นใหญ่ก่อน จะเริ่มกินทางชิ้นใหญ่ก่อน นั่นมันจะกัดชิ้นใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาขยงแต่จริงๆปลากระมังก็เคยตกได้ ตัวนี้นะ จะเกี่ยวแบบนี้หมด นะแต่ว่าถ้าเกิดเราตกปลากด ปลากดนี่เบ็ดจะโตขึ้นมาหน่อยก็จะเกี่ยวได้หลายตัววิธีเกี่ยวหลายตัวนี่ดูง่ายๆอ่า ขอวัดมาอีกสองตัวเลย ตัวแรกที่เกี่ยวไปนี่เกี่ยวไปนิดเดียว แล้วเราก็เลื่อน เลื่อนไป ต่อไปแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวนิดเดียว เอาตัวเล็กมาอีกตัวได้ไหม ที่วิธีไปตกปลากด มันจะเป็น นี่สามตัวยังเกี่ยวได้เลย เราเกี่ยวไปที่หัวปั๊บเนี่ยนะแล้วก็ไล่ไปตามจนหมดเบ็ดแล้วก็หักหักขึ้นอย่างเดิม นี่มันมีเมือกเริ่มลื่น จะออกเป็น เป็น ไปรวมหัวอยู่บนนี้แล้วเสร็จแล้วตัวนี้มันจะ ออกมานั้น อ่าไม่ออก มันดูแล้วเป็นขยุ่มเลยถ้ายิ่งเบ็ดยิ่งใหญ่ยิ่งเกี่ยวได้เยอะ ส่วนใหญ่วิธีนี้จะไปตกปลากดนะหรือว่าปลากดคังอะไรพวกนี้มันจะ ใช้วิธีแบบนี้แต่ถ้าตกปลาขยงทั่วไปนี่ไม่ต้องใช้ใช้อย่างเดียวเลยแล้วก็ลงถึงพื้นดินอันนี้ทิ้งถึงพื้นดินได้เลย ทิ้งไปถึงพื้นดินตุ้มไปถึงพื้นดินให้พอดีพอดีไว้เงี้ยให้มันพอดีพอดีเลยฮะมันจะนอนพื้นไงไอ้พวกนี้มันจะมามันหากินเลียดินอยู่แล้วต้องกินที่ดินเลย มาถึงก็มาไล่หาเหยื่อที่ดินหมด นี่เขาเรียกปลาแดง ปลาแดงนี่ ลักษณะคือมันมันคือคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนนะ นี่